เดี๋ยวเราคลี่คลายกรรมวิบากซะก่อนนะ สิ่งที่เป็นเบื้องหลัง ของธาตุขันธ์ปัจจุบันทั้งหมดทั้งสิ้น มันเยอะด้วยกรรมอนุสัย สิ่งที่ตอกย้ำซ้ำเติมมาต่อกันต่อกลับต่อภพต่อชาติต่อพุทธันดรมันเยอะ รู้ย้ำรู้รู้ย้ำรู้รู้ย้ำรู้ คิดย้ำคิดคิดย้ำคิด สัญญาก็ย้ำสัญญา เรียกว่าในกระบวนการแห่งจิตทั้งหลายมันถูกตอกย้ำมาเยอะเป็นเวรเป็นกรรมเกี่ยวกับเรื่องมโนกรรมเยอะ ไหนจะวจีกรรมอีกไหนจะกายกรรมอีก หลากหลายลีลาลักษณะแห่งกรรม จนมันหนาแน่นก่อเกิดเวทนาทับซ้อน ไม่โปร่งไม่โล่งไม่โพร่ง บางทีบางคนก็มีกรรมเกี่ยวกับเรื่อง ปฏิฆะปฏิเสธในสัจธรรมแห่งพุทธมหาโพธิสัตว์เอาไว้ เอาแต่ไอ้ความหลงยึดติดในการปฏิบัติแบบตนๆเชื่อถือแบบตนแบบตน จนเกิดการปฏิเสธปฏิฆะในสัจธรรมแห่งพุทธมหาโพธิสัตว์โดยที่ไม่ได้เฉลียวใจ ก็กลายเป็นการปิดบังต่อภพต่อชาติต่อพุทธันดรเลยนะไม่ใช่แค่ต่อภพต่อชาติต่อพุทธันดรเลย แม้ฟังในสัจธรรมในสิ่งที่ฉับพลันอีกก็ไม่สามารถจะฉับพลันได้ มันจะบังเอาไว้เลย ได้ยินอยู่แต่ไม่เข้าใจ ได้ยินอยู่แต่ก็มันก็เพิกเฉยเมินเฉยของมันอย่างนั้น นั่นแหละมันมีผลมาจาก กรรมเก่าเท่านั้นแหละ ได้ยินได้ฟังจากมหาบริษัทเอาไว้การหนึ่งการใดพุทธการหนึ่งการใดอรหันต์มหาลังการหนึ่งการใด เมินเฉย ติดแต่ตัวปฏิบัติของตัวเอง เคยทรงแบบไหนก็ทรงเคยแช่แบบไหนก็แช่ เลยเพิกเฉยเมินเฉยต่อ สัจจะปรมัตถ์ที่ได้สดับรับฟัง และในบางส่วนก็เกิดการวิพากษ์ด้วยเกิดการวิจัยวิจารณ์เกิดการ เทียบเคียงเกิดการเปรียบเทียบจะเกิดภาวะปรุงแต่งซ้ำซ้อนปิดบังแทนที่จะดับตามมันก็เลยไม่ดับตาม มันสร้างความฟุ้งขึ้นมาปิดบัง ดันไปวิจัย ดันไปวิจารณ์ ดันไปเอะอะ ดันไปเปรียบเทียบดันไปเทียบเคียง มันเป็นความฟุ้งทั้งหมด ตอนนี้มาฟังใหม่อีกในยุคพุทธันดรหนึ่งพุทธันดรใดก็ไม่อีกไม่เข้าใจอีกฟังแล้ววิเคราะห์เอาฟังแล้ววิจัยคาแต่วิจัยอยู่นั่นนะ มันก็เลยไม่ฉับพลันต่อหน้าพระพักตร์ไม่ฉับพลันต่อสิ่งที่ฟังแทนที่ฟังแล้วจะจบตามเลยดับตามไล่ตามเลย มันนั่นไปวิเคราะห์ ก็กรรมมาจากจุดนั้นแหละมันเคยมา นั่นก็เป็นกรรมนั่นก็จัดว่าเป็นกรรม ซึ่งก็เป็นสิ่งปิดบังทั้งหมด อย่างสัจธรรมประกาศเปล่าๆอย่างนั้นน่ะ เฉย เฉยเมินเฉย เอาแต่ของตัวเองเขาว่านั่นน่ะ นี่ก็มาฟังใหม่ก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ฉับพลัน ไม่ไม่เข้าใจเลยฟังแบบลอยๆมันไม่เข้าใจเลย แช่แต่ของตัวเอง หลับตาเข้าสมาธิบ้างทั้งนั้นหลับตาเข้าฌานบ้างทั้งนั้นเลยฟังธรรม แล้วมันจะฟังตรงไหน ส่วนหนึ่งก็คาของตัวเองแล้วฟังแล้วมันจะสมุจเฉทเด็ดขาดฉับพลันในการดับตามไหมถ้าแบบนั้น ก็ตัวเองยังเสียดายของตัวเองเอาไว้ด้วยการแช่การทรงดำรงจิต แล้วมันจะสามารถวางตามได้ไหมเมื่อตัวเองอย่างนั้นอยู่ นั่นเรียกว่าไม่ฉับพลันได้ นั่นก็กรรมบังอีกเหมือนกัน ตอนนั้นในขณะที่ฟังสัจธรรมนี้จะไปเอาของตัวเองเป็นที่ตั้งหรือเป็นประมาณเป็นที่อาศัยอยู่ไม่ได้ ขอให้สลายตามอย่างเดียวคลายตามอย่างเดียว มีรู้คลายรู้ตามมีเห็นคลายเห็นตาม มีนิ่งก็คลายจากการนิ่งการแช่การทรงตามไปเลย มีฌานก็ออกจากฌานเลยไม่ต้องไปเอาแล้วฌานนั่นฌานนี้อะไร นั่นแหละจึงค่อยสามารถตรงต่อเนื้อหาท่านได้ณเวลานั้นอย่างฉับพลัน ไม่งั้นเราเอาตัวเองเอาของตัวเองคาอยู่ทรงอยู่มันก็ของตัวเองก็จะปิดกั้นตัวเองไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่ที่ได้ยินได้ฟังสัจธรรมก็จะเป็นเพียงส่วนแว่วๆเท่านั้นเองแว่วๆแว่วๆอ่ะ แต่มันไม่ตัดใจอ่ะมันไม่ขาดสะบั้นในใจมันจะแว่วๆหลับตาฟังน่ะมันจะแว่วๆ แต่มันจะคาของตัวเองอ่ะ ไว้ส่วนหนึ่งเลย แล้วพวกนี้จะไม่เด็ดขาดไม่สมุจเฉทเด็ดขาด ถึงจะมาฟังใหม่ในพุทธพระองค์ใดก็ตามทีนั้นเหมือนเดิมอีกเหมือนเดิม กรรมก็ยังปิดบัง ไม่พร้อมที่จะวางรู้ไม่พร้อมที่จะวางตัวมันเอง ก็เพราะเคยเหนียวตัวมันเองไว้ไง เคยมันเคยเหนียวตัวเองเอาไว้เนี่ยเหนียวรู้เอาไว้นี่เนี่ย ไม่พร้อมที่จะคลายตัวมันเองเคยเหนียวไว้ในขณะฟังมาก่อนเนี่ย ก็ตั้งรู้เดไว้อย่างนั้นทรงรู้เดไว้อย่างนั้นไม่มันเหนียวอะเหนียวตัวมันเองมันไม่สละตัวมันเอง มาอีกก็มาบังอีกมาอีก แล้วในส่วนใดก็ตามที่ที่เป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากการปฏิประมาทปามาสล่วงเกินต่อบารมีเบื้องสูงทั้งหมดทั้งสิ้นเลย นี่ก็บังอย่างมากบังอย่างใหญ่โตโหฐาน กรรมที่ประมาทต่อศาสนาทั้งหลาย นี่ก็ส่วนหนึ่ง กรรมที่ประมาทต่อผู้มีคุณทั้งหลายนี่ก็ส่วนหนึ่ง นี่ก็บังอย่างมาก และไอ้ที่บังมากๆอีกก็กรรมที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติขันธ์เจริญขันธ์จนติดในขันธ์ นี่ก็บัง เคยฝึกติดมานี่ มันก็ติดเดจะให้หลุดก็หลุดยากแล้วก็เพราะว่ามันฝึกติดมา ก็เหมือนคนติดยามาเนี่ยจะให้เลิกมันก็เลิกยากแล้วก็มันฝึกติดมา เหมือนกัน อันนี้ฝึกเจริญมานี่ฝึกเจริญมานี่ฝึกทรงขันแช่ขันทรงขันแช่ขันขันหนึ่งขันสองขันสามก็ตามที หรือจะเหลือแบบงวดที่สุดคือเหลืออีกหนึ่งขันทรงรู้รู้แต่ก็เหนียวหนืดก็ไม่ทิ้งตัวมันเองได้ ก็ฝึกติดมาเนี่ย มันก็อย่างนี่ก็บัง ก็กรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละเราประมวลลงสู่การขอขมาต่อบารมีแห่งพุทธมหาพุทธ และมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายเป็นประธาน ยกยอดอโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่เบื้องหลังทั้งหมด ไล่มา เพราะบารมีแห่งพุทธมหาโพธิสัตว์เนี่ยเป็นบารมีที่เรียกว่านอกเหนือวัฏฏะอยู่แล้ว อนุโลมกรรมให้กับสรรพสัตว์ได้อยู่แล้ว เป็นบารมีที่รองรับวัฏฏะอยู่แล้วเป็นบารมีที่รองรับความเป็นไปของสรรพสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นบารมีที่รับผิดชอบในการโปรดสรรพสัตว์อยู่แล้วในทุกวัฏในทุกชั้นทุกภูมิ ท่านเข้าถึงได้หมดทุกชั้นทุกภูมิเนี่ย เป็นบารมีที่รับผิดชอบในการโปรดสรรพสัตว์ในวัฏฏะอยู่แล้วทุกชั้นทุกภูมิดังนั้นท่านอนุโลมอโหสิกรรมให้ได้อยู่แล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อน้อมเอาบารมีแห่งพุทธมหาโพธิสัตว์เป็นประธานแล้วกล่าวขออโหสิกรรมทุกครั้ง ลูกก็จะค่อยเบาไปทุกครั้งทั้งภาคกายและภาคจิต ถ้ามันหนาแน่นลูกก็ต้องบ่อยๆคลี่คลายกรรมวิบากด้วยการอโหสิกรรมบ่อยๆลดมานะละความถือตัว มันจะลดไปเรื่อยหมดมานะไปเรื่อย อโหสิทุกครั้งลูกก็เบาทุกครั้ง ยังอยู่ร่วมกันเยอะๆอย่างเนี้ยนี่มันเป็นรหัสนัยของการสงเคราะห์และการปลด เปลื้องของหนัก คือกรรม ให้ซึ่งกันและกันด้วยการอโหสิเนี่ย รู้ไหมถ้าไม่มีรหัสนัยในข้อนี้เอามาใช้ในการโปรดเนี่ย มันมีแต่หนักกับหนักนะนั่งอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ย ยิ่งอยู่ด้วยกันเยอะๆยิ่งหนัก เพราะเวทนาแต่ละคนนี่จะมารวมกันเข้าผนวกกันเข้า ตั้งคนละนิดตั้งคนละหน่อยไม่ต้องอะไรมากหรอกตั้งคนละนิดตั้งคนละหน่อยหลายนิดหลายหน่อยมากรวมกันก็กลายเป็นของหนักแล้วลูกตึงสภาวะ ตึงกายตึงจิตหมด แช่ใครแช่มันคนละนิดคนละหน่อยนี่ก็ตึงเลยเหมือนขึงกางเขนเลย ไม่มีโปร่งหรอกไม่มีโล่งไม่มีเบาหรอกผมแช่ใครแช่มันน่ะ แต่ถ้าได้อโหสิแล้วนะ กรรมที่มันตาตึงอยู่วิบากที่มันตาตึงอยู่เนี่ยมันจะให้โล่งขึ้นทันทีทุกครั้งที่อโหสิร่วมกัน มีผลหมดฉับพลันมีผลเป็นวิมุตติฉับพลันมีผลเป็นเนื้อหาบรรลุลุล่วงฉับพลัน เป็นรหัสนัยแห่งการโปรดสัตว์นะ แล้วก็ต้องอาศัยพุทธมหาบริษัท อรหันต์เป็นประธานด้วยนะ น้อมบารมีเป็นประธานเท่านั้น บอกแล้วว่าต้องบารมีแห่งพุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์ เป็นประธาน เพราะเป็นบารมีที่รับผิดชอบในการโปรดสรรพสัตว์ทุกชั้นภูมิ ไม่ใช่แค่อยู่ภูมิใครภูมิมัน ทุกชั้นภูมิ จึงเป็นบารมีที่สามารถโหลดลดกรรมให้ได้หมดลูก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ได้ประมาทล่วงเกินทั้งทางกายวาจาและจิตต่อบารมีเบื้องสูงทั้งหมดเนี่ยจะนิดนึงแต่ว่ามันไม่นิด เอาแค่คุณพ่อคุณแม่ก็แล้วกันนิดนึงแต่ว่าไม่นิดอ่ะ จะตะเวนใช้กรรมขนาดไหนในอบายภูมิสี่ ไอ้ล่วงเกินคุณเบื้องสูง ถ้าไม่ได้โหสีกรรมนี่แค่ใช้ชีวิตอยู่ในภาคหยาบนี่ก็ลอยถ้วยแล้วลอยถ้วยอีก เอาดิ ยังไม่ต้องรอให้เปลี่ยนภูมิเปลี่ยนสังขารไปหรอก ไม่ได้ขอขมาในยุ่งหมดละ แค่ใช้ชีวิตในภาคหยาบนี่ก็ลอยถ้วยแล้วลอยถ้วยอีกอยู่นั่นน่ะ นี่มันมันทั้งหมดนะเนื้อหาที่อโหสิกรรมเนี่ยอย่าได้ประมาท เอาไปใช้เลยลูกมันปลดล็อกทุกรูปแบบของกรรมของกลไกแห่งกรรม สิ่งที่ถูกกระทำบ้าง และสิ่งที่ตัวเองเข้าไปเป็นผู้กระทำบ้างเนี่ยมันมากนัก มันไม่ใช่น้อยๆผลที่ตามมาคืออะไรล่ะคติอคติ และอคติเนี่ยคติอคติเนี่ยมันจะทำการจับผลึกของมันในจิตไปเรื่อยๆ ต่อภพต่อชาติต่อการต่อไปเรื่อยๆจับผลึกอย่าคิดว่ามันหมดนะ ผ่านภูมินี้ไปผ่านภพนี้ผ่านชาตินี้ไปแล้วหมดไปด้วยอย่าคิดนะมันจับผลึกตกผลึก วาระใดที่มันมาเจอกันใหม่ปั๊บเนี่ยมันก็เกิดเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันคุยเลย แค่ตาสบตาก็เกิดแล้ว บางทีแค่ได้กลิ่นก็เกิดแล้ว มันตกผลึกจับผลึก คติอคติ นี่เรียกว่าในลักษณะที่เข้าไปกระทำบ้างล่วงเกิน และเป็นผู้ที่ถูกล่วงเกินบ้างถูกกระทำมันก่อคติและอคติ ซ้ำซ้อนต่อภพต่อชาติถ้าไม่แก้ด้วยวิธีการอโหสิด้วยบารมีเบื้องสูงเป็นประธานไม่มีทางจบ เยินเย่อข้ามพุทธันดรแล้วข้ามพุทธันดรอีกไม่จบลูก แม้จะมีอธิวาสนาส่วนตน จบบริบูรณ์ในเนื้อหาแห่งการคลายหรือวางตัวมันเองนิพพานอยู่แล้วเรียกว่าอรหันต์ ปัจเจกพุทธะ แต่กรรมเบื้องหลังเหล่านั้นก็ยังคงมี ก็จะกลายเป็นอุปสรรคในการโปรดสรรพสัตว์ต่อไปอีก เมื่อจะดำริแบ่งภาคลงสู่การโปรดสรรพสัตว์ในการหนึ่งยุคใดก็ตามที เกิดขึ้นแล้วซึ่งขันธ์หนึ่ง อนุสัยบากเบื้องหลังก็จะตามมาอีกนั่น กลายเป็นอุปสรรคในการโปรดสรรพสัตว์ ไม่ใช่อุปสรรคในการบรรลุธรรมนะกลายเป็นอุปสรรคในการโปรดสรรพสัตว์ของเหล่าบรรดา พระอรหันต์ทั้งหลายปัจเจกพุทธะทั้งหลายและโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย นี้ท่านทั้งหลายก็จะมีการปลดล็อกกรรมอโหสิกรรม ซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็โหสิเบื้องหลังด้วยโดยองค์มหาพุทธพุทธทรงเป็นประธาน ให้กับพระมหาโพธิสัตว์และพระโพธิสัตว์ทั้งปวงอรหันต์มหาอรหันต์ทั้งปวงปัจเจกพุทธะทั้งปวง รู้ไหมว่า ไอ้การปลดล็อกกรรมขี้คายกรรมวิบากทั้งหลายเนี่ยเอามาใช้แม้แต่กับพระ อริยเจ้าอรหันต์เอง เพื่อลดลดวิบากกรรมที่จะเป็นสิ่งถ่วงในการโปรดสรรพสัตว์ นี่คือใช้ตลอด ในวัฏฏะ ในการเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์ในลักษณะแห่งการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในวัฏฏะเอามาใช้ตลอดณเวลานี้แม้แต่ในนรกก็ยังพากันขอขมา เปรตอสุรกายพากันขอขมา เขานำไปใช้กันหมดแล้วณเวลานี้ มันเห็นผลเนี่ย อายุรกรรมมันสั้นลง อายุรกรรมคือการใช้กรรมอยู่ในสัดส่วนนั้นภูมินั้นเขตแดนนั้นมันสั้นลงสั้นลงสั้นลง เวทนามันลดน้อยลงลดน้อยลงลดน้อยลง เราเทพเทวาแต่ละชั้นแต่ละภูมินำไปใช้ วิบากแห่งเวทนาทั้งหลายคลายลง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  ไม่ต้องให้ใครมารับรองไม่ต้องให้ใครมาบอก แจ้งในเนื้อหาที่ว่ามันพ้นจากทุกขเวทนาเหล่านั้นไปเองมันแจ้งไปเอง เป็นที่รับรู้กันหมดในทุกชั้นทุกภูมิ แม้ในภาคภูมิพิเศษที่ไปใช้กรรมเพราะเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญจิตติดในการบำเพ็ญในการรวมจิตนั้นจนเกิดการจับผลึกและตกผลึก สภาวะที่มันบล็อกเอาไว้มันก็เหมือนกับกล่องเหมือนกับกรอบที่ครอบจิตดวงนั้นเอาไว้ออกก็ไม่ได้ต้องอาศัยอนุภาพแห่งพระอรหันต์ ในภาคละเอียดเข้าไปโปรด จึงค่อยทะลุทะลวงออกมาได้ ก็ขอขมากรรมมีส่วนที่ทำให้ออกจากกลไกของกรรมเหล่านั้น ขอขมาตาม ขออโหสิกรรมต่อบารมีแห่งพุทธมหาพุทธ มหาโพธิสัตว์เป็นประธาน ก็ค่อยๆคลายออกจากวิถีกรรมเหล่านั้น ที่มันนอกเหนือไปจากสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ยมันยังมีเขตแดนแยกย่อยพิเศษในการการใช้กรรมอีกมากมาย ที่มันไม่มีในตำราเนี่ย <laughs> เรียกว่าแยกย่อยมันเยอะ ล้วนแล้วแต่ไปจากการเจริญขันธ์ทั้งนั้น เจริญจิตทั้งนั้นเลย มันไม่ได้ปลงจิตเนี่ยมันนั่นไปเจริญจิตมันไม่ได้ปลงรู้แต่มันไปเจริญรู้ ไม่ได้ปลงความคิดแต่มันไปฝึกคิดไปฝึกพิจารณาฝึกสังเกต มันไม่ได้ปลงตัวสังเกตเองแต่มันไปฝึกตัวสังเกตซึ่งมันก็หลงกันมาอยู่แล้วชอบสังเกตอยู่แล้วชอบพิจารณาอยู่แล้ว ไม่มีพุทธอะไรมหาบริษัทพระองค์ไหนไปสอนให้ย้ำขันธ์อย่างนี้หรอก มันหลงกันมาอยู่แล้วหลงสังเกตหลงพิจารณากันอยู่แล้วให้ปลงเลย ไม่ใช่จะมาพิจารณาอีกให้ปลงตัวพิจารณานั่นแหละไม่ใช่เอาตัวพิจารณาไปพิจารณาอะไรแล้วไปปลงอะไรแต่ให้ปลงตัวมันเอง พิจารณาปลงตัวพิจารณาเองเลยให้วางตัวมันเองเลยแต่ไม่ใช่แบกตัวมันเองไปวางอะไร รู้ก็คลายจากการรู้เลยไม่ใช่เอารู้ไปรู้อะไรแล้วเอารู้ไปละอะไร แต่หมายถึงคลายตัวมันเอง แต่นั้นที่สอนมาในที่ผ่านมาที่สอนมาไม่ว่าจะในภูมิไหนชั้นไหนเนี่ยมันสอนแล้วไม่ตรงต่อสัจธรรม กรรมมันเลยเยอะ และไปใช้ ผลของกรรมในรูปแบบ ที่มันมาจากการปฏิบัติเนี่ยมันเยอะ จนเกิดภาคภูมิพิเศษขึ้นมาณเวลานี้เป็นเวลาที่ได้เกิดการแก้ไขขึ้นในวัฏภูมิทั้งหลายด้วยเนื้อหาแห่งสัจธรรมที่ประกาศก็ตรงๆที่ไม่ต้องไปคอยเริ่มคอยจบแบบไหน ไม่ต้องเอาอัตตาเข้าไปปฏิบัติธรรม แต่ให้ยุติการเจริญยุติอัตตาเข้าไปเจริญธรรม ยุติอัตตาเข้าไปเจริญขันธ์ ไม่ใช่เอาตัวเองไปฝึกจิต แต่ให้ยุติตัวเองในจิต โดยที่ไม่ต้องมาคอยเริ่มคอยจบอะไร ไม่ต้องมาคอยเกิดคอยดับแบบไหนซ้อนเข้าไปในอะไร ไม่ใช่เอาตัวเองไปฝึกจิต แต่ให้ยุติตัวเองซ้อนจิต ไม่ใช่ฝึกตัวเองในรู้ แต่ให้คลายจากตัวเองในรู้ลูก ตรงๆและส่วนหนึ่งก็ให้ขอขมาไปด้วยสิ่งที่ปกปิดหรือปิดกั้นปิดบังทั้งหลายมันจะได้เบาบางลงอุปสรรคทั้งหลายซึ่งมันไม่ใช่แค่นิวรธรรมทั้งห้า ที่เขียนไว้ในตำราหรอก กรรมปะเตอะปะเต๋อเนี่ยรู้จักไหม <laughs> กรรมปะเตอะปะเต๋อรู้จักหรือเปล่า นั่นนะคำว่าปะเตอะปะเต๋อเนี่ยมันยิ่งกว่าห้าสิ่งห้าอย่างใช่ไหม อืม อ่าเอาเลยนะลูกนะนอบน้อมในบารมีแห่งพุทธมหาพุทธ